นี่คือเลนส์ถ่ายภาพบุคคลตัวแรกในโลกที่มีประวัติศาสตร์ยาวกว่า 180 ปี ที่คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้ครับ กับเลนส์ Lomography Petzval 80.5 mm f1.9 ครับ เลนส์ตัวนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์มายาวนานมากเลย แล้วก็เป็นเรื่องราวที่สนุกครับ วันนี้ผมเลยหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังนะ แล้วก็จะเอาไปรีวิวให้ดูด้วยว่ารูปของมันเนี่ยถ่ายออกมาแล้วจะสวยดูวินเทจมากขนาดไหน หรือว่าจะคมชัดมากขนาดไหนครับอ่ะมาเริ่มกันถึงประวัติศาสตร์เลยครับ เราต้องมาเล่าย้อนกลับไปในปี 1839 ครับ ณ เวลานั้นเนี่ยที่ทุกๆ คนใช้กล้องคำว่ากล้องเนี่ยมันก็คือแค่กล่องไม้แล้วก็เจาะรูตรงกลาง หรือที่เรียกว่า Obscura Camera ครับ แล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะมีกล้องที่เป็นกล้องแล้วก็ติดเลนส์ดีๆเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ทำเองครับ หรือประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ตอนนั้นเนี่ยในกรุงปารีสในวันที่ 19 สิงหาคมปี 1839 คุณหลุยส์ดีแกได้ประดิษฐ์กล้องออกมาขาย 1 ตัวชื่อว่ากล้อง daguerreotype ครับ นั่นถือว่าเป็นกล้องตัวแรกในโลกที่มีระบบการโฟกัส มีจุดใส่ฟิล์ม มีเลนส์ติดมา นั่นก็ถือว่าเจ้า daguerreotype นั้นเป็นกล้องที่ได้มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์โลกการถ่ายภาพมาก ๆ และเราจะสังเกตในรูปนะครับว่ามันจะติดเลนส์ทองทองมาด้วยเลนส์ทองทองตัวนี้ยังไม่ใช่เจ้าเลนส์ Petzval ครับ เป็นเลนส์ที่เรียกว่า Chevalier Achromat ซึ่งเป็นเลนส์ achromatic คำว่า achromatic เนี่ยก็เป็นการออกแบบดีไซน์เพื่อการลด chromatic aberration โอเค ศัพท์อาจจะเยอะหน่อยเดี๋ยวผมจะทิ้งความหมายไว้ให้ครับ ซึ่งชื่อ Chevalier Achromat เนี่ย Chevalier มาจากชื่อของคุณชาลส์ชาวาลีเยผู้ออกแบบเลนส์ชาวฝรั่งเศส แต่ว่าเลนส์ของชาวาลีเยที่ติดมากับ daguerreotype Camera นั้น เป็นเลนส์ที่มีรูรับแสงถึง 17 ครับ f17 และไม่สามารถปรับค่ารูรับแสงได้นะครับ นั่นทำให้มันมีความสว่างที่น้อยมากๆครับ แล้วยิ่งประกอบกับที่สมัยนั้นยังไม่มีฟิล์ม 100 200 400 800 เหมือนในสมัยนี้นะครับ เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า wet plate ครับ หรือว่าฟิล์มกระจกนั่นแหละที่คนหลาย ๆ คนเข้าใจกัน อย่างฟิล์มกระจกเนี่ยมันมี ISO ที่น้อยมาก ๆ ครับ ฟิล์มกระจกที่เราถ่ายๆกันอยู่ทุกวันนี้ยังมีคนถ่ายอยู่เนี่ยก็จะมี ISO ประมาณ ISO 5 ครับ แต่ว่า wet plate สมัยนั้นเนี่ยด้วยความที่เคมีมันรับแสงได้ช้ามากๆ นั่นทำให้มี ISO ประมาณ 0.5 หรือ 1 ครับ ถ้าเกิดผมลองวัดแสงดูถ่ายตรงนี้นะฮะ ตรงนี้แดดเปรี้ยงๆแบบนี้เลยเนี่ยกลางวันอย่างเงี้ย ค่ารูรับแสงที่ 17 เนี่ยทำให้ถ้าเกิดจะถ่ายภาพคน 1 ภาพเนี่ยเราต้องนั่งนิ่ งๆ เป็นเวลาประมาณ 1 นาทีถึง 2 นาทีครับ นั่นทำให้คุณชวาลีเยออกแบบเลนส์ให้มีค่ารับแสงที่กว้างมากขึ้น เพื่อรับแสงได้มากขึ้น ทีนี้เรามาพูดถึงตัวชวาลีเอ Achromat ก่อน มันเป็นเลนส์ที่ใช้กระจก 2 ชิ้นในการทำเป็นเลนส์นูนอันหนึ่งและเลนส์เว้าอันหนึ่งมาประกบกันครับ นั่นทำให้มันเกิดการรับภาพที่มีความคลาดเคลื่อน มันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แม้ว่าจะมีค่ารับแสงที่มากครับ ผิดกับกล้องสมัยนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกแบบเลนส์อีกตัวหนึ่งมาที่มี f หรือค่ารับแสงเท่ากับ 5.6 ขึ้นมาเป็นเลนส์ไวแสงตัวแรกในโลกครับ ชื่อว่า Photographer Vac Combine เป็นภาษาฝรั่งเศสครับ เรียกยากมาก ผลิตโดยแนวคิดที่ว่าถ้าเกิดเราเลนส์นูนกับเลนส์เว้ามาประกบกัน เราจะได้เลนส์ achromatic ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันยังเหลื่อมแสงอยู่แล้วก็ไม่มีความคม เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยเอาเลนส์นูนกับเลนส์เว้าอีกตัวหนึ่งมาอยู่ตรงด้านท้ายเลนส์ครับ เพื่อให้มันรวมแสงได้ดีมากขึ้น แล้วก็รับแสงได้เร็วขึ้นครับ แต่ว่าใจเจ้ากรรมครับ เจ้าเลนส์ของคุณชวาลีเยอร์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัว Photographer Wax Combine แล้วก็ตามเนี่ยมันก็ยังไม่คมอยู่ดี แล้วก็มีความเหลื่อมแสงมีความฟุ้งสูงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเวลาของพระเอกของเราครับ คุณโจเซฟ petzval ใน 1 ปีถัดมาปี 1840 ได้ เล็งเห็นว่าเอ๊ะเจ้า Photographer Wax Combine ที่มี f 5.6 เนี่ยมันใช้แก้ว 4 ชิ้นก็จริง แต่ว่ามันมีจุดอ่อนอยู่จุดหนึ่งครับ นั่นก็เพราะว่า เขาอะใช้ซีเมนต์ใสในการประกบแก้วลงไปจนกลายเป็น 2 คู่ เขาอะคิดว่าถ้างั้นน่ะเมื่อเวลาแสงผ่านมาที่หน้าเลนส์แล้วมาตกกระทบที่ตัวชิ้นเลนส์หลังเนี่ยมันควรจะมีระยะห่างระหว่างเลนส์2 element ตัวนี้มากขึ้นครับเพื่อให้มันมีพื้นที่ในการหักเหแสงเพื่อได้ความคมมากขึ้น และด้วยแนวคิดแค่นั้นแหละครับทำให้เกิดมาเป็นเจ้าเลนส์ petzval ครับที่มีค่ารับแสงตอนนั้นเนี่ยสูงมากถึง f 3.6 ครับและก็เป็นเลนส์ถ่าย portrait ตัวแรกที่เลนส์ถ่าย portrait ตัวแรกเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่ f 3.6 เนี่ยทำให้คนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วโดนถ่ายอยู่อ่ะไม่ต้องนั่งนานขนาด 1 นาทีหรือว่า 2 นาทีครับซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากๆในโลกและก็ได้รับความนิยมสุดๆไปเลย นั่นทำให้บริษัท Voigtlander and Son หรือว่า Voigtlander ในปัจจุบันนี้นะครับผลิตเลนส์ที่คุณโจเซฟ petzval ออกแบบไว้เนี่ยออกวางขายทั่วโลกครับทั้งในยุโรปแล้วก็ส่งไปให้ที่อเมริกาครับและด้วยยอดขายที่ถล่มทลาย บริษัท Voigtlander and Son และคุณ petzval ก็ได้กลายเป็นผู้จัดจำหน่ายเลนส์และนักออกแบบเลนส์ที่มีคุณภาพดีมากที่สุดในโลกครับ ทาง Voigtlander ก็ได้โปรโมทเจ้าเลนส์ petzval ตัวนี้ว่าเป็น Peerless Portrait Lens ครับ หรือถ้าแปลตรงตัวก็คือเลนส์ถ่ายภาพบุคคลที่ไร้เทียมทาน แต่เดี๋ยวก่อนครับ วันคืนที่หอมหวานเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ เพราะว่าการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาในยุค 1840 เนี่ยเป็นเรื่องที่ยังอ่อนแอและไม่แข็งแรงเท่าปัจจุบันนี้ครับ นั่นทำให้เป็น 10 บริษัทเลยได้เอาเลนส์ของคุณ Petzval เนี่ยไปแกะแล้วก็ลอกเลียนแบบผลิตตามครับ แต่ว่าการก๊อปปี้กันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องแย่ซะทีเดียวครับ เพราะว่าบริษัท Dallmeier ที่ก่อตั้งให้หลังในอีก 20 ปี ผลิตกล้องและเลนส์โดยเฉพาะเจ้าเลนส์ Petzval ออกจำหน่ายเนี่ยได้ขายเจ้าเลนส์ตัวนี้มาตั้งแต่ปี 1860 จนถึงประมาณ 1866 เนี่ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยเลนส์ตัวนี้มันคือเลนส์ที่ดีที่สุดในโลกแล้วจริงเหรอวะทำไมเราไม่พัฒนาให้มันเจ๋งมากขึ้นกว่านั้นล่ะ เขาก็เลยได้ออกแบบสูตรชิ้นแก้วเลนส์ใหม่ ที่ทำให้หน้ากระจกเนี่ยมันนูนน้อยลงแล้วก็ปรับปรุงระยะห่างของไอตัวเลนส์2ชิ้นท้ายเนี่ยทำให้ได้ภาพที่คมมากขึ้นครับ แล้วก็ขอบภาพเนี่ยจะไม่ฟุ้งเท่ากับตัวเดิมครับ และนั่นก็ทำให้ Dallmeyer ขายดีมากๆ แล้วก็ขายดีตั้งแต่ปี 1866 จนถึงปี 1900 ครับ เป็นสินค้าที่ขายยาวนานมามากกว่า 34 ปีครับ เจ้าเลนส์ Petzval ก็กลายเป็นเลนส์สุดคลาสสิกแล้วก็เป็นตำนานมานับตั้งแต่นั้นครับ จนกระทั่งในปี 2020 ทางบริษัท Lomography จากฮ่องกง ได้ผลิตเลนส์ตัวนี้ใหม่ในสูตรการผลิตแบบคลาสสิกสุดๆครับ นั่นก็คือเจ้าเลนส์ Petzval 80.5 มิลลิเมตร Mark 3 ซึ่งเป็นเลนส์ที่ผลิตขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง 180 ปีที่คุณโจเซฟ Petzval ได้ออกเลนส์ Petzval Portrait นี้ออกมาครับ เราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเราต้องขอบคุณบริษัท Lomography จริงๆ ที่ได้ผลิตของสุดคลาสสิกอย่างนี้ออกมา และไม่ใช่แค่ตัว Petzval นะครับจำได้ไหมครับ ตอนต้นคลิปที่เราพูดถึงกล้องตัวแรกในโลกนั่นก็คือ Daguerreotype เนี่ยทาง Lomography ก็ได้ผลิตเจ้า Daguerreotype เลนส์ออกมาเหมือนกันครับทำให้เราสามารถกลับไปสัมผัสความรู้สึกวันวานในการถ่ายรูปเมื่อ 100-200 ปีได้ครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถสัมผัสหรือว่าใช้เงินหาซื้อได้ครับ ต่อให้เรามีเงินมากเนี่ยเราก็ต้องไปประมูลครับ อย่างเช่น Daguerreotype ที่ผลิตในปี 1840 ได้ถูกประมูลไปล่าสุดเป็นเงินทั้งหมด 529,000 ยูโรครับ ตีเป็นเงินไทย แล้วก็เอามาใส่กับกล้องยุคปัจจุบันแบบนี้ไม่ได้ด้วยครับ ทีนี้เรามาพูดถึงตัว Lomo Petzval กันบ้างว่าตัวเลนส์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ตัวเลนส์ของ Lomo Petzval เนี่ยประกอบออกมาได้ดีทีเดียวครับ เป็นโลหะทั้งหมดเลยครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยสี matte black จะทำจากอลูมิเนียมอลลอยครับ แข็งแรงทนทานใช้ได้ครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีระบบกันละอองน้ำหรือว่าระบบกันฝุ่นครับ และตัวเลนส์ทั้งหมดเนี่ยยังผลิตออกมาทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ตัวนี้คือ matte black ใช่ไหมแล้วก็มี brass ที่เป็นทองเหลือง แล้วก็เป็น black paint on brass ที่เป็นสีดำและลอกออกมาจะเป็นสีทองเหลืองครับ ตัวเลนส์เนี่ยเปิดค่ารูรับแสงได้ถึง f 1.9 และมีระยะเท่ากับ 80.5 มิลลิเมตรซึ่งผมคิดว่าการที่ทำระยะนี้ออกมาเนี่ยเพราะว่าเจ้าเลนส์ Petzval เมื่อ 180 ปีก่อนเนี่ยมีระยะเท่ากับ 160มิลลิเมตร f 3.6 เวลาเราหารครึ่งแล้วมันก็เกือบๆจะได้เป็นตัวนี้พอดีครับ ถ้าพูดถึงรูรับแสง f 1.9 แล้วนอกจากนั้นเรายังสามารถเปลี่ยนรูปทรงของรูรับแสงได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงกลม รูปดาว รูปข้าวหลามตัด รูปหัวใจ เอาไว้เป็น art lens สนุกๆก็ได้ครับ ส่วนตัวโฟกัสเนี่ยโฟกัสได้ตั้งแต่ Infinity ใกล้สุดก็คือ 0.8 เมตรครับ ซึ่งจากการที่ผมได้ลองมานิดๆหน่อยๆแล้วเนี่ย ผมพูดได้เลยว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่มี character ดีมากๆครับ คือขอบภาพเนี่ยมันจะค่อนข้าง <laughs> แมงวันบินเข้าปากน้ำตาไหลเลย <laughs> โอเคแล้วเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่มี character จัดมากๆครับ ถ้าจะให้อธิบายแล้วเราก็ต้องบอกว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ที่ตรงกลางภาพเนี่ยคมมากๆ และจะค่อยๆ ฟุ้งไปเรื่อยๆในขอบภาพครับ และพอถึงขอบภาพเนี่ยจุดที่ out of focus หรือว่า bokeh เนี่ยมันจะวนเป็นวงกลมครับ แต่ว่าไม่ได้วนจนกระทั่งบ้าคลั่งจนใช้ไม่ได้ครับ ถือว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่คนที่ชอบเลนส์ที่มี character เนี่ยต้องชอบแน่ๆครับ โดยเฉพาะ contrast แล้วก็ flare เนี่ยให้ภาพที่ดูคลาสสิกมากๆครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปดูรีวิว แล้วก็ชมภาพจากเลนส์ตัวนี้กันเลยครับสำหรับวันนี้กล้องที่เราจะใช้นะครับอาจจะดูเป็นกล้องดิจิตอลแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ อันนี้คือกล้องฟิล์มนะ นี่คือ EOS 3 ครับ เป็นมรดกตกทอดจากพ่อของผมครับ เป็นกล้องฟิล์มที่ฉลาดมากๆ มีชัตเตอร์สูงสุดได้ถึง1ส่วน8,000 วินาทีเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิดแต่ f 1.9 กันทั้งม้วนเลยครับ ไปดูกันครับ
ในภาพชุดแรกเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูทั้งระยะ Portrait ครึ่งตัวแล้วก็เต็มตัวครับ อยากให้สังเกตที่จุด out of focus หรือว่า background ของภาพนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ห่างจากแบบมากขนาดไหนก็ตาม แต่ว่า background เขายังวนสวยอยู่ครับ และก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆผมด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์ปิกนิกกันอยู่ริมสวนเนี่ยแต่โดนผมจับมาถ่ายรูปรีวิวเลนส์ซะได้ และต่อไปก็อยากจะให้ดู flare ครับ flare ของเขาถือว่าสวยมากๆเลยครับ แต่ว่าขอบ subject ก็ยังมี chromatic aberration ค่อนข้างมากครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ซื้อเลนส์ตัวนี้ไปแล้ว กลัวว่าจะต้องไปถ่ายแค่พวกดวงไฟตอนกลางคืนถึงจะได้ bokeh เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่จริงครับ อย่างเช่นรูปนี้ครับ รูปนี้เนี่ยไม่ได้กะว่าจะได้ bokeh เลย แต่ bokeh มันยังวนสวยอยู่เลยครับ ต่อไปเป็นรูปวิวเล็กๆน้อยๆครับ ทีนี้เราจะสังเกตได้ว่าทางขอบภาพเนี่ยค่อนข้างยังมีความวนหรือว่าความไม่คมอยู่สูงมากครับ เป็นเลนส์ที่คมตรงกลางแต่ว่าไม่ได้คมจนถึงขอบภาพครับ ต่อไปจะเป็นวิดีโอที่ถ่ายด้วยเลนส์ตัวนี้ครับ ถ่ายด้วยกล้อง Sony A74 ครับ จะสังเกตได้ว่ามีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่าตรงกลางภาพเนี่ยมีความคมชัดมากๆ แล้วก็ขอบภาพเนี่ยให้ภาพที่วนมากๆครับ ตัว flare เนี่ยก็มีความธรรมชาติค่อนข้างสูงครับ ถือว่าเพิ่มความสนใจให้กับวิดีโอของเราได้มากเลยทีเดียวครับ และก็ต้องขอขอบคุณแบรนด์เสื้อกีฬาโบรด้วยนะครับ ที่ให้ผมมาถ่ายรีวิวเลนส์เล็กๆน้อยๆในวันนี้ครับ แล้วก็ปิดท้ายไปด้วยรูปย้อนแสงส่วนหนึ่งที่ผมถ่ายมาครับ เพื่อนๆจะได้มีไอเดียว่าถ้าเอาเลนส์ตัวนี้ไปถ่ายย้อนแสงจะได้รูปออกมาประมาณไหนครับ
และก็เหมือนเดิมครับ คุณสามารถล้างรูปสวยๆของคุณได้ที่ร้าน Toiletlab Dev n Scan อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ